ครับเพื่อนๆฝนตกแรงมากครับที่โคราชตำบลบ้านใหม่ คราวนี้ก็มาเกี่ยวหญ้าให้หนูครับเลยแวะมาดู สวนกล้วยครับ รู้สึกว่าจะกล้วยหอมทองล้มหมดแล้วครับ ล้มหลายต้นเลยครับโอ้โหมองไปกี้นี่ ครับบอนไซกำลังสร้างอยู่ครับ เยอะครับบอนไซเดี๋ยวเลี้ยงให้เขาใหญ่ๆกัน ประมาณสัก ใหญ่กว่าแขนนะครับ แล้วค่อยตัดทด ต้องเลี้ยงสูงๆให้รากหย่งครับ แล้วกล้วยผมล้มหมดแล้วครับโอ้โหปลูกกล้วยคงจะไม่รุ่งแล้วครับ กล้วยหอมทองเป็นอะไรที่แบบบอบบางมากครับ ครับเดี๋ยว ปีนี้ต้องได้โละกล้วยออกครับ ครับคอหักคอหอยเลยครับโอ้โห ไม่ได้เอามีดมาอีก ครับขนาดคำว่ายังไม่อยู่เลยครับ <laughs> โอ้ หลายต้นเลยครับระเนระนาดเลยครับ โอ้โหกล้วยผม มันเป็นอะไรที่บอบบางมากกล้วยหอมทองโอ้โห แต่เยื่อลมแรงครับโอ้อันนี้กล้วยเทพรสครับ หักหมดเลยครับ ละมุดก็สวยมาเลย โอ้สองต้นสามต้น โอ้เครือกำลังงามครับเนี่ย เสียดาย ลมแรงไหมครับวันนี้ ลมโคตรแรงครับแต่ก็ดีครับโล่ง <laughs> จะได้ออกซะเลย จะได้หา อะไรมาปลูกเยฝรั่งก็ปลูกไม่ดีส่วนนี้ มันไม่ค่อยหวานครับฝรั่งส่วนนี้มันจืด โอ้เอาอะไรมากินฝรั่ง กล้วยผมไปหมดเลย โอ้โหต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย กำลังตกเครือ โอ้ตายแล้วกล้วยหอมทอง ถอนรากถอนโคน ชีวิตชาวสวนอย่างนี้ครับ ถ้าใครประสบความสำเร็จก็ถือว่าสุดยอดครับ ไอเราก็ดุ่มๆดอนๆ เดี๋ยว แต่กล้วยอันนี้ก็ยังไม่ได้มาดูแลเลยครับเนี่ยโหยหมดลงน้ำหมด ดูมะพร้าวครับดูมะพร้าว พร้าวผมว่าจะเอายามาลดก็เลยไม่ว่างสักทีครับเนี่ย อืมกล้วยไม่ได้ตัดปีครับเดี๋ยวต้องเอามีดมาตัดปีแล้วครับ หลายเครือครับ กล้วยคงจะไม่รุ่งครับเดี๋ยวจะโละออกว่าจะปลูกอะไรเดี๋ยวนึกไม่ออก ฝรั่งก็เยอะแล้วครับ ส่วนนี้คงจะต้องหาพวกสะเดา หา มะขามเทศก็ ไม่เถิดไม่ทันนกครับมะขามเทศนกกินหมด นี่ครับชมพู่ ยักษ์ซาอุ เออไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ยักษ์ซาอุไอ้ยักษ์ไต้หวัน หน่วยใหญ่มากครับอย่างนี้เลยครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เดินสีแดงๆนะผมก็ลืมชื่อทุกทีอะ มันจะมีสองพันไอ้เนี่ยแดงๆเนี่ย อะไรนะทับทิม สยามหรืออะไรเนี่ยผมมันอยู่กับปากเรื่องไม่ออก เดี๋ยวนึกได้เวลาจะมาบอกเพื่อนๆ เออทับทิมจันทร์ทับทิมจันทร์ นี่ครับบอนไซบอนไซเยอะแยะ แต่เลี้ยงไว้เยอะๆมีแต่รากหยุ่งทั้งนั้นเลยครับ ไม่ได้ตัดแต่งสักที ปล่อยเยอะๆก่อนปล่อยใหญ่ๆก่อน เดี๋ยวไปเอามีดมาตัดกล้วยก่อนนะครับนี่ครับ อืม เก็บไปก็ยังไม่สุกครับ อันนี้ครับงาช้างแดงนี่ครับ ถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเรามาสุก นี่ครับ เดี๋ยวตอนถ่ายสุกแล้วถ่ายให้ชมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องตัดกล้วยก่อนนะครับสวัสดีครับ